อ่ะสวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เนาะก็มา ขึ้นเรื่องที่ครูได้ค้างไว้เนาะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกลางทั้งสามตัวกลางเนาะ อ่ะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเนาะไปที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ ตัวกลางเนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะมันจะมีตัวกลางโปร่งใสตัวกลางโปร่งแสงแล้วก็วัตถุทึบแสงแต่ทีนี้เรามาดูความหมายของตัวกลางของแสง ที่เป็นในลักษณะโปร่งใส กับโปร่งแสงก่อนนะคะอ่ะมาดู ตัวกลางโปร่งใส มีลักษณะเป็นยังไง มีลักษณะก็คือ วัตถุ นะคะที่แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ดี นะคะก็คือมองไปแล้วจะเห็นวัตถุที่อยู่ตรงหน้าได้ชัดเจนนะคะ ก็คืออย่างเช่นนะอย่างเช่น กระจกอ่ะอันนี้คือกระจกถูกไหม ขวดน้ำ คือแก้วใส พวกนี้ค่ะแล้วก็พวกกระปุกใส แว่นตา นะคะแล้วก็แว่นขยายซึ่งมองไปแล้วเราเห็นได้ตรงหน้าว่า เมื่อเรานำวัตถุที่เป็นพวกกระจกมากั้น ตรงตรงตาเรา กับวัตถุที่เราจะมองอยู่ตรงหน้านะคะอย่างเช่นอ่ะเราจะมองเพื่อนเราและนำกระจก แผ่นใหญ่เลยมากั้นเราไว้เนาะทีนี้ เราสามารถมองเห็นเพื่อนเราที่ฝั่งตรงข้ามได้ นะคะคือมันเห็นได้หมดอะนักเรียนนี่แหละคือตัวกลางโปร่งใสคือจำง่ายๆเนาะ ไป ตัวกลางโปร่งแสงอ่ะลักษณะของเขาเป็นยังไงเป็นวัตถุที่ให้แสงเคลื่อนที่ผ่านได้ แต่ แต่ไม่ชัดเจน หรือมันจะมีความมัวอ่ะเขียนให้ดูก็ได้ หรือมันจะมีความมัวมัวมองไม่ชัดเจน เหมือนตอนที่ครูได้บอกไปเหมือนครั้งที่แล้วเนาะชั่วโมงที่แล้วที่ยกตัวอย่างก็คือหมอก อ่ะ มันจะมองไม่เห็น ตรงด้านหน้าอยู่แล้วไม่ค่อยเห็นไม่ใช่ว่าไม่เห็นไม่ค่อยเห็น ควันไฟอ่าควันไฟเวลาเรามองทะลุไปเลย คือมันจะมีเงามัวมัวมากั้น นะคะแล้วก็พวกน้ำตกเพราะว่ามันไหลอยู่ตลอดเวลาใช่ปะ เวลาเรามองไปอ่ะมันก็จะไม่ชัดอยู่แล้วเพราะว่ามันจะมีคลื่น เนาะนี่แหละคือตัวกลางที่มันจะทำให้เราเนี่ยมอง ไม่ชัดเจนแต่ว่าไม่ใช่มองไม่เห็นนะคะคือไม่ชัดเจนเท่านั้นเองนี่คือความหมายของตัวกลางโปร่งแสงนะ อ่ะต่อไปวัตถุทึบแสง อันนี้ง่ายมากเลย ก็คือวัตถุที่นะคะ ไม่ยอมให้แสงผ่านไปได้ หรือ หรือง่ายๆมองไม่เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็อย่างเช่น อ่ะไม้ ไม้ หนังสือกระดาษ นะคะพวก อะไรก็ได้ที่มีความทึบนะนักเรียนผนังกำแพงกระดานดำก็ใช่นะคะ เธอนึกถึงลักษณะของห้องเรียนก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะมีเป็นกำแพงกั้นถูกไหมคะเราจะมองไม่เห็นห้องสองแล้วก็มองไม่เห็นห้องสามเราจะมองเห็นได้แค่ภายในห้องของเราเท่านั้นนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นวัตถุที่แสงเคลื่อนที่ผ่านไม่ได้หรือวัตถุทึบแสงแค่นั้นเองนะคะ อันนี้มีอะไรมาให้เล่น อ่ะเขาบอกว่าให้เราลองสังเกตวัตถุเนาะกับตัวกลางอ่ะลองดูซิ วัตถุทั้งสามชนิด อ่า อันนี้คืออะไรนักเรียนเดี๋ยวเปลี่ยนสีอันนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้คืออะไรคะ คือแว่นตาถูกไหม ทั้งสามอันคือแว่นตาทั้งหมดเลย อ่าแว่นตา ทีนี้ แว่นตามันจัดอยู่ในตัวกลางชนิดใด อ่ะ อ่าจัดอยู่ในตัวกลางโปร่งใส เพราะ นี่คือเหตุผล มองเห็นได้ชัดเจนนะคะมองทะลุผ่านเลยอะไรคือส้มตำอะไรคือปลาแซลมอนแล้วก็อะไรคือ ผัดมาม่าเนาะอ่าเรามองเห็นเลยเพราะว่าแว่นที่เขาเอามาให้ดูในตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นแว่นที่เป็นกระจกใส นะคะ อ่ะต่อไป อันที่สอง อ่ะ จัดว่าเป็นตัวกลางชนิดใดเป็นแว่นเหมือนกันเลย อ่าเป็นแว่นเหมือนกันเลยอาหารก็ทั้งสามชนิดเหมือนกับอันแรกอีกใช่ไหมอ่า เป็นตัวกลางโปร่งแสงคือมองเห็นไม่ชัดเจน อ่าลักษณะของแว่นเป็นยังไงคะจะมีเขาเรียกว่าแผ่นกรองแสง อ่าแผ่นกรองแสงสีดำ นะคะ แต่มันไม่ใช่ดำสนิทถูกไหมมันจะมีลักษณะที่เป็นมัวมัวอ่าเขาเรียกว่ามัวมัวนะคะ อ่ามองเห็นแต่ว่าไม่ชัดเจนนะคะเขาเรียกว่าตัวกลางโปร่งแสง ต่อมา เอ้ยลักษณะแว่นมาอีกแล้ว อ่าแว่นนะคะอ่าให้ดูดีว่ามันเป็นวัตถุชนิดใดเนาะอันนี้เราเดาได้อยู่แล้วแหละว่ามันเหลืออย่างเดียวอยู่ไหม ทีนี้ อ่ะดูแว่นนะคะอ่าแว่นเหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันเลย ว่าเป็นวัตถุทึบแสงเพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลย มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ว่าอันเนี้ยมันคือส้มตำ อันนี้มันคือปลาแซลมอนและอันนี้มันคือผัดมาม่านะคะเอาวันนี้มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันก็แค่ให้เราอะรู้ความหมายเฉยๆนะคะว่า เอ่ ว่าตัวกลาง นะคะชนิดใดมีความหมายแบบไหนวัตถุทึบแสงมีความหมายเป็นอย่างไรนะคะทีนี้ก็ให้นักเรียนเนาะก็ทบทวนนะคะในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสองกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามด้วยก็ได้นะคะเพราะว่า นักเรียนจะได้ทำแบบฝึกหัดที่ครูสั่ง ได้ถูกต้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอาจจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะก็ให้นักเรียนนะคะทำงานส่งครูปุ๋ยด้วยนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ